คือตอนนี้สุขภาพทางกายโอเคอยู่ทางใจก็นี่แหละ มัน จะนอนไม่หลับเพราะว่า คนที่เราไปยืมเงินเขาป่วย มันจำเป็นอยู่แล้วครับเขาป่วย เขาก็ต้องอยากได้เงินเราติดเลยนะเราติดเลยถ้าจะมาทำ YouTube อย่างน้อยนี่กว่าจะฟื้นกลับมาผมว่า2 เดือนไม่รู้ทันหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าจะขายที่ แต่ตอนนี้นี่เราคิดหนักแล้วว่า ทำไมเราจะต้องทิ้ง รากเหง้าเราไปอย่างนั้นเรามีความฝันกับเขาตั้งนาน ก็เลยบอกว่าไม่ขายที่แปลงใหญ่แล้วนะครับ มีโอกาสเดียวคือหุ้นกันก็คิดเหมือนกันถึงมาทำด้วยกันได้ส่วนที่แปลงเล็กก็ยังจะขายอยู่สักแปลงหนึ่งงานนะครับเพื่อจะตัดหนี้ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วก็ ไม่มีหนี้พอไม่มีหนี้แต่ยังมีภาระ ค่าใช้จ่ายก็คือมีรถมีค่าจำนองถ้าเราตัดรถออกไปทีนี้ก็จะเหลือน้อยมากแต่ก็ต้องรอดูนะว่า2 เดือน ถ้าเขามีวาสนาที่จะอยู่กับเรา แพลตฟอร์ม2แพลตฟอร์มจะต้องฟื้นนะ <laughs> เพราะว่าบางทีในตัวผมนี่เดือนละ 5-6 หมื่นไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสมัยทำ YouTube ดังๆ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ เดี๋ยวนี้มีแพลตฟอร์มนั้นมากำลังมาแรงคนเจี๊ยวจ้าวมาก มีความสุขมากก็ไม่รู้ว่าจะ ตัวเลขมันเมื่อไหร่จะกลับมาแล้วเมื่อไหร่จะมาเนาะ เอาเป็นว่าเรา ขายแปลงนั้นเสร็จเราจะหายใจได้อยู่ประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เดี๋ยวเข้าไปดูผมเองก็ไม่มีอะไรตอบ มีเวลาตอบนะก็ต้องทำกันประมาณ4-5 คลิปเนาะโอ้คนทักทายกันเพื่อนๆนี่เยอะมากเลยตอบจนน้ำตาไหลพร่าเลย <laughs> ไม่ได้ตังค์นะ ตอบเล่นเฉยๆเพราะว่าเรายังไม่ผ่านกฎเขานะ เราก็ต้องวิ่งไปทำนู่นทำนี่ด้วยก็เลย ขาดขาดเขินๆนะเอาเป็นว่า ฝั่งนี้ฝั่งคลิปแดงเนี่ย ช่องแดงจะไม่มีเรื่องส่วนตัวแล้วนะที่เป็นมาคุยกันเป็นอย่างนั้นไม่เพราะว่าเราไม่เป็นคนดัง แต่เรื่องส่วนตัวก็อยากเป็นคลิปว่าฉันจะ ซื้อขายนั่นนี่นะประมาณนี้แล้วฉันทำอะไรอยู่ก็จะถ่ายเหมือนกับ บ้านไร่อรุณนี่แหละก็จะถ่ายตัว สระน้ำนั่นนี่ดอกไม้ใบหญ้าเหมือนกับเช้านี้ที่สวนนี่ประมาณนี้นะให้ดูแต่เรื่องที่จะมาตอบโต้กันเป็นไลฟ์สดในเรื่องส่วนตัวไม่มีแล้วนะครับ แล้วเรื่องกกอกก็ไม่มีเหมือนกันเพราะว่า เราบอกว่าไม่ก็คือไม่นะ <laughs> เราเตรียมตัวพบเรื่องราวเขมรพม่ากันเลยนะ <laughs> มันก็เหมือนกับน้องอิสระที่ว่าทางไทยกำลังจะหาเพื่อนใหม่ไปเรื่อยมันก็แล้วแต่นะเพราะเขาไม่อยากคุยไม่อยากดูเราก็จะไปทำบังคับเขาได้ยังไงเหมือนกับคนที่เคยดู 5-6 พันเนี่ยนี่เหลือ 30-40 เขาไปแล้วไม่ได้บอกเราหรอก <laughs> แค่เขาไม่มาดูเราสวัสดีคุณสุชนนะครับคุณสำราญ คุณโชติกาท่านอุทัยสวัสดีค่ะไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะคะกำลัง ส่งกำลังใจมาให้เหมือนเดิมขอบคุณมากนะครับ <laughs> คุณนิตยาสวัสดีนะครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นไฟบอกลาแล้วก็ผมเองก็เหมือนกับบังคับ ความจริงก็บอกว่าจะเลิกไปเลยไม่ไลฟ์สดแล้ว ในเรื่องส่วนตัวนี้ก็คิดว่าเอาบอกสุดท้ายสั้นๆกันดีกว่าว่าเราจะไม่ไลฟ์เรื่องส่วนตัวในไลฟ์สดแล้วนะครับ ส่วนใครอยากรู้เรื่องส่วนตัวได้ทักถาม มันก็ไม่เยอะหรอกครับ ไปอีกช่องก็คือช่องของ Facebook นะครับ นั่นก็คือสวนน้ำทนายอุทัยนะ ถ้าสมัครเป็นเพื่อนแล้วไม่ได้กด รับเป็นเพื่อน ก็ให้รู้นะเพื่อนมันเต็มได้นะครับ 5,000 นี่คือเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีไอ้นี่กันก็คือกดติดตามนะครับ กดติดตามเอา ผมก็จะแสดงบ้าๆบอๆไป <laughs> กินมะม่วงมะเม่งไปแหละเพราะว่าในช่องนั้นเขา แบบหน่อมแนมหน่อยนะ <laughs> ถึงไปได้แบบหน่อมแนมนะครับไอ้เป็นจริงเป็นจังนี่ไม่ได้เรื่องหรอกในนั้นเนี่ย รู้สึกน้องมุดาก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะไอ้เอาเรื่องเป็นจริงเป็นจังมันเหนื่อยนะครับ สวัสดีคุณจันทนานะครับ ทีนี้ ตัวนี้หวังว่าเราเข้าใจนะว่าผมไม่ขายแล้วนะที่ดิน6 ไร่นะผมมาเปรียบเทียบแล้ว1.5 ล้านกับรถ1.5 ล้านนี่มันคุณค่ามันต่างกันมากเลย มันเหมือนกับพ่อแม่เรากับเมียเลยนะ <laughs> เอ้ยพูดเล่นนะเมียอย่าฟังนะตอนนี้คือพ่อแม่เรายังไงเราก็เลิกลาท่านไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นพ่อแม่เราแต่เมียนี่หย่ากันก็คือเลิกกันก็ไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันละแต่งงานใหม่ก็ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นที่ดินก็น่าจะเหมือนพ่อแม่เรานะ แล้วก็รถก็เหมือนกับ ภรรยาซึ่งแต่งได้ซื้อได้ขายได้นะ ก็น่าจะปล่อยตัวนี้แหละมากกว่ายังไงไปไม่ได้ก็ ดิ้นอีกสักเดือน2 เดือนนะ ก็คงจะเอาแบบนั้นแหละ นะ ส่วนที่ดินก็ยังขายอยู่คือขายสักงานหนึ่งนะเพื่อว่าแก้หนี้สินที่ติดเขาอยู่เพราะเกรงใจเขาสงสารกันด้วยเนาะเขาก็ใจดีกับเราเวลาเขาเดือดร้อนเราไม่สามารถหาเงินคืนเขาได้ งานหนึ่งก็100,000 บาทนะครับพรุ่งนี้จะถ่ายเป็นคลิปให้ดู มันก็อยู่ในโซนของสวนน้ำนะครับ แต่ไม่หนวกหูมากเพราะว่าด้านหนึ่งก็มีป่ากั้น ด้านหนึ่งก็มีสระกั้น นะคนที่คิดอยากมาอยู่ ซึ่งหลายคนจะทักนะว่าใครจะอยากมาอยู่กับทนายไม่รู้สิผมขายไป2 แปลงนะแสดงว่ามีคนมาอยากอยู่กับผม2 คนแล้วนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆส่วนตัวใหญ่ไม่โฆษณาแล้วล่ะมาหุ้นส่วนนี้คิดไม่ได้พูดแล้วต่อไปก็ไม่พูดแล้วเพราะว่า มันจะไปของมันเองนะครับผมว่า วาสนาพาไปแหละเรามาพบกันก็มากันเพราะ วาสนาพามานะ <laughs> มีเรื่องกกอกให้ ให้พูดให้ฟังมันก็เป็นอย่างนี้มันถึงได้มาพบกันรู้จักกัน ก็ประมาณนี้ ในวันนี้ก็นี่แหละ ว่าสิ่งสำคัญก็คือมาบอกตัวนี้แหละเกิดคนยังคิดอยู่ว่าเอ้ยจะไปซื้อบ้านจะไปซื้อที่ทนายอุทัย กำลังรวบรวมเงินนี่ก็บอกเลยนะว่าไม่แล้วนะครับยกเลิกสัญญาเลยถ้ามาตอนนี้คือยังไม่ได้พูดกันอยู่แล้วผมบอกก่อนแล้วว่า มีคำเสนอยังไม่มีคำสนองนี้เราบอกเลิกคำเสนอได้นะครับ ก็จบกันไปนะครับ สวัสดีพี่สุดาทิพย์นะครับ <laughs> วันนี้ทำสวนน้ำรู้สึกเหนื่อยนะพี่สุดาทิพย์ งานก็เจาะแจ๊ะนี่เหนื่อยนะพูดง่ายๆก็เจาะแจ๊ะของผมคือค่าตอบแทนมันน้อยนะวันละ200 300 400มันไม่เท่าทำคลิป หนึ่งเลยนะ สมัยที่รุ่งเรืองทำคลิปหนึ่งได้เป็น 50-60 เหรียญนะโอ้โหพันกว่าบาท โอ้แต่ไม่ได้เหนื่อยแบบนี้แค่ดูเขาเรียกว่าอะไรดู วัตถุดิบต่างๆฟังคลิปคนอื่นแล้วก็มาดัดมาแปลงมาจับมาตัดมาแต่ง ไอ้นี่ต้องไปดูดน้ำบ้างทำนั่นทำนี่เดี๋ยวนี้กำลังสร้างสะพานรู้สึกเหนื่อยนะก็คิดว่า พักๆเขาไว้ดีกว่า ผมเองก็คิดว่าเรามาจุดนี้ได้ก็เพราะ YouTube นะครับก็จะกลับมาทำ YouTube ให้จริงจัง แน่นอนก็ต้องเลือกว่า แบบไหนที่คนชอบดู เดี๋ยวนี้เรามีทางเลือกอันเดียวแล้วล่ะก็คือพูดเรื่องต่างประเทศแค่นั้นแหละนะ ลบราค่าฟันกันนี่แหละน่าจะโอเคกว่า ส่วนเรื่องคดีในบ้านไปดูแล้วก็ เหมือนกับเลิกไปเลยก็มีนะคนที่ไปทำคดีน้องแตงโมบ้าง หรือแม้แต่ติดตาม อาจารย์ตื่นธรรมบ้างนี่โอ้โห คลิปแต่ละคนนี่500 700นะ9 วันยังไม่โผล่คลิปหนึ่งเหมือนเลิกครับแบบนั้นถ้ายังไม่ดิ้นรนหาจุดอื่นก็แสดงว่าอาชีพนี้เลิกไปเลย ก็เหมือนกับท่านนายนงก็บอกอยู่ว่าให้ถ่ายก่อนที่เขาจะยึดช่องนะ สักอันสองอันเงียบไปเลยนี่ก็ยึดช่องได้นะครับ พี่สุดาทิพย์บอกว่า สุดาก็คิดอย่างนั้นค่ะเพราะว่า รถแก่เราก็ขับไม่ได้อยู่ดีเหมือนสุดาทิพย์นั่งเสียภาษีก็ขับไม่ได้ค่ะเก็บไว้เถอะเก็บไว้ให้ลูกหลานถ้าลูกหลานอาจจะช่วยเราใช้หนี้ได้ในอนาคตอันนี้พูดให้หัวเราะนะครับไม่ นี่ไม่เยอะพี่สุดาทิพย์ นี่ผมติดค้างอยู่ 30,000นะ ที่ว่าร้อนๆนะส่วนท่านประธาน 40,000นะ ท่านคงไม่ร้อนเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วผมก็มีทางแก้ก็คือผมจะมาทำคลิปนี้แหละอาจจะช้าหน่อยนะอาจจะ restart ช้านะ คงไม่มาทำทีเดียวคนดูเป็นแสนหรอกให้ได้ ใช้หนี้เขาเดือน2 เดือนคงไม่อย่างนั้นเราก็ทำใจส่วนสีฟ้าที่กำลังเปรี้ยงป้างกำลัง มีความสุขกับมันนี่มันไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผ่านกฎเกณฑ์นะแต่ได้เยอะนะ เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเห็นก็ทำนี่เหมือนหลังบ้านทำนี่คนดูไม่เกิน100 200นะของผมนี่ 4,000 3,000 4,000 แป๊บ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 เลยแล้วก็มีเพื่อนทักเยอะ ก็ทาง ช่องเขาก็ให้กำลังใจเยอะแต่ยังไม่รู้คงยังไม่ผ่านเพราะว่าตัวเลขไม่มีหลักแสนนะ คุณสุพันธ์นีสวัสดีนะครับสู้ต่อไปครับผมก็จะปรับวิธีการนี้แหละว่าการขายที่ดินก็จะเหลือแค่แปลงเดียวที่ว่าแปลงงานหนึ่งนั่นแหละเพื่อจะมา ตัดหนี้ที่มันร้อนๆ ไปต่อไปก็ใจเย็นลงหาไม่ได้ ก็ปล่อยหนี้ออกก็คือน่าจะเอารถนี่แหละออกเพราะว่า มัน เอาออกนี่มันเยอะหมายความว่ามันผ่อนมันอ่อนลงเยอะนะ <laughs> เคยใช้เดือนละ 30,000 เนี่ยมันจะเหลือใช้เดือนละ 7-8 พันซึ่ง น่าจะเอาอยู่นะ 7-8 พันเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มัน 25,000 27,000 ไปนู่นเลยนะมันหนัก คุณกุ้มนะครับคุณยาย เพียงสวัสดีนะครับน้องใหม่สวัสดีนะครับ <laughs> โดนใครฟ้องหรือเปล่า คุณ อะไรวะอ่านว่าอะไรครับนี่ ทิปลองทิปหรือว่าเป็นกำลังใจให้ครับทนาย รักษาสุขภาพด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับ คือตอนนี้สุขภาพทางกายโอเคอยู่ทางใจก็นี่แหละมัน จะนอนไม่หลับเพราะว่า คนที่เราไปยืมเงินเขาป่วย มันจำเป็นอยู่แล้วครับเขาป่วย เขาก็ต้องอยากได้เงินเราติดเลยนะเราติดเลยถ้าจะมาทำ YouTube อย่างน้อยนี่กว่าจะฟื้นกลับมาผมว่า2 เดือนไม่รู้ทันหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าจะขายที่ แต่ตอนนี้นี่เราคิดหนักแล้วว่า ทำไมเราจะต้องทิ้ง รากเหง้าเราไปอย่างนั้นเรามีความฝันกับเขาตั้งนาน ก็เลยบอกว่าไม่ขายที่แปลงใหญ่แล้วนะครับ มีโอกาสเดียวคือหุ้นกันก็คิดเหมือนกันถึงมาทำด้วยกันได้ส่วนที่แปลงเล็กก็ยังจะขายอยู่สักแปลงหนึ่งงานนะครับเพื่อจะตัดหนี้ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วก็ ไม่มีหนี้พอไม่มีหนี้แต่ยังมีภาระ ค่าใช้จ่ายก็คือมีรถมีค่าจำนองถ้าเราตัดรถออกไปทีนี้ก็จะเหลือน้อยมากแล้วก็ต้องรอดูนะว่า2 เดือน ถ้าเขามีวาสนาที่จะอยู่กับเรา แพลตฟอร์ม2แพลตฟอร์มจะต้องฟื้นนะ <laughs> เพราะว่าบางทีในตัวผมนี่เดือนละ 5-6 หมื่นไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสมัยทำ YouTube ดังๆ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ เดี๋ยวนี้มีแพลตฟอร์มนั้นมากำลังมาแรงคนเจี๊ยวจ้าวมาก มีความสุขมากก็ไม่รู้ว่าจะ ตัวเลขมันเมื่อไหร่จะกลับมาแล้วเมื่อไหร่จะมาเนาะ เอาเป็นว่าเรา ขายแปลงนั้นเสร็จเราจะหายใจได้อีกประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนะเพราะว่าใช้หนี้ไปอยู่ประมาณ 50,000 40,000 40,000เนี่ยฮะมันก็เหลือ60,000เนาะถ้าขายได้นะ60,000นี่มันคุ้มค่าใช้จ่ายเราไป2 เดือนนะแล้วก็ นี่อีกสักเดือนหนึ่งก็จะน่าจะเป็น3 เดือน เดี๋ยวนี้ <laughs> ช่อง YouTube เนาะเดือนที่แล้วนี่นึกว่าจะไม่ไปไหนมาไหนได้ทีละ30 เซน40 เซนตอนหลังนี่มาไลฟ์สดให้พวกเราดูวันนั้นมีคนดู ย้อนหลังนะครับ 3,000 ก็ได้มา2 เหรียญเนาะเดี๋ยวนี้ได้15 เหรียญ ปิดแล้วนะ15 เหรียญก็เลยโอ้โห มันก็พอได้นะเราความจริงเรามาคุยเห็นหน้ากันทุกวันก็พอได้อยู่วันละเหรียญวันละอะไรแต่ว่า ก็เอาแบบนี้แหละ คือทางไหนที่เรารู้ว่ามันไปไม่ได้แล้วนี่เราไม่ควรเดินนะผมคิดอย่างนี้ เหมือนกับทางที่ว่ามาพูดเรื่องส่วนตัวของเรานี่เมื่อไม่ work แล้วเนี่ย ไม่ควรทำต่อไปหรอก เราก็ปรับตัวเราเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องของคนอื่นดีกว่าซึ่งมันก็มีตัวอย่างอยู่แล้วหมวดมาไกลเขาเดี๋ยวนี้เขามีคนดู วันละเป็นแสนก็มีเนาะหลายคลิปนะ <laughs> ไม่ใช่คลิปเดียววัดนึงเขาทำหลายคลิปเพราะฉะนั้น เป็นเราก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าสมัยก่อน เราก็ยังเป็นไปได้นะตอนนี้ทำไมจะไม่เป็นไปได้ก็เลยจะมานั่งคิดนะครับส่วนสระน้ำก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละคนเขาทำสระน้ำส่วนตัวไว้ไหว้ก็ยังมีเนาะ <laughs> เราทำคนมาบ้างไม่มาบ้างก็ธรรมดา <laughs> เรื่องธรรมดามันไม่ได้ราคาแพงเหมือนรถยนต์นะ <laughs> นี่ก็ 2-3 แสนเองรถยนต์มัน 1.5 ล้านนะ <laughs> โอ้